โอเคนะโอเคค่ะ
พร้อมนะคะ
อ่ะพี่วางเลยค่ะ
โอเคค่ะถาม
โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ
ถามคุณปุ๋ยก่อนเลยค่ะก่อนอื่นทำไมถึงให้อ่า Glico Friend เป็นน้องซีและน้องนิวค่ะ
อ๋อครับก็บริษัทเราก็ต้องการหาตัวแทนนะครับที่จะสื่อ ในมุมของกูลิโกะออกไปถึงผู้บริโภคนะครับเนื่องจากว่าเราอยากจะเข้าถึงกลุ่มที่เป็น Young Generation ที่เป็น Gen Z นะครับงั้นเราก็คัดสรร หาคนที่เหมาะสมนะครับก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะครับแล้วก็มาเจอคุณซีกับน้องนิวนะครับแล้วก็เรามั่นใจว่าทั้งคู่เนี่ยสามารถสื่อในสิ่งที่เราอยากจะสื่อไปถึงผู้บริโภคเมืองไทยได้นะครับก็เลยตั้งใจให้ทั้งสองท่านนะครับเป็นกูลิโกะ Friend ของเราปีนี้นะครับ
ขออนุญาตถามพี่ต้อมนะคะ
ค่ะ
ปกติกูลิโกะอะค่ะจะออกแบบว่าทีละรสชาติ แต่ครั้งนี้คือออกใหม่สี่รสชาติเลย
ใช่
ความพิเศษยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้ผู้บริโภคค่ะมีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็เขามีเรียกว่าเทรนด์ ที่เพิ่มเติมมากขึ้นจากแต่ก่อนค่ะเราอ่ะจะกิน product หรือว่า flavor ก็แค่ flavor อย่างเดียวแต่ตอนนี้ค่ะเทรนด์ของผู้บริโภคมาเนี่ยคือเขาเรียกว่า multi sensorial คือเวลากินในหนึ่งคำอะค่ะเราต้องการอยากได้รับรู้รสชาติในหลายๆรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กลับไปนั่งดูว่าเอ๊ะนวัตกรรมอะไรของเราที่ญี่ปุ่นเราสามารถที่จะเอากับสิ่งนั้นนะคะกลับมาอยู่ในเมืองไทยได้เราก็เลยมองว่าอ่าตัว Pocky Crush เนี่ยค่ะน่าสนใจสำหรับเราทีนี้เราจะมี Crush Nut อย่างเดียวไม่พอค่ะเราต้องมี Crush Fruit เพราะว่า fruit ก็เหมาะกับผู้หญิงที่มีความจี๊ดจ๊าดมีความหวานด้วยดังนั้นมันก็เลยออกมาในสองแบบสองสไตล์ก็คือ Crush Fruit แล้วก็ Crush Nut
ถามน้องซีนุนิวค่ะว่ารู้สึกไงบ้างที่ได้รับเลือกให้เป็น
เอ่อรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆครับผมเพราะว่าเราก็ เรื่องจริงหรออะไรเงี้ยความรู้สึกแรกแล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะไม่เคยใช้แบบพรีเซนเตอร์หรือ friend เลยแล้วเรารู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ทางกูลิโกะแล้วก็ Pocky ได้เลือกเราสองคนนะครับผมแล้วก็เห็นทางทีมงานบอกว่ากว่าเขาจะเลือกได้คือผ่านแบบ หลายทางมากทางต่างประเทศเงี้ยครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆ
ดีใจมากๆเลยครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆด้วยครับ อยากจะขอบคุณ ผู้ใหญ่ทางกูลิโกะและ Pocky อีกครั้งหนึ่งครับ ที่แบบเลือกหนูกับเฮียครับ ก็ จะทำหน้าที่ดีที่สุดเลยครับ
ทำหน้าที่กินให้ดีที่สุดครับกินทุกรสชาติ
ด้วยครับ จะทานเยอะๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
แล้วทั้งสองคนก็คือแบบว่าเป็นแบบแฟน Pocky อยู่แล้วหรือเปล่าที่เห็นหน้า
ไม่ใช่เลยครับผมทานตั้งแต่เด็กเลยครับแบบแล้วรสชาติใหม่เขาก็จะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ก็มีออกมาใหม่ตั้งสี่รสเนี่ยผมแบบ ชอบทานทุกรสเลยมีแบบ แบบที่ชอบเป็นพิเศษจะแบบชอบที่ ตัวเอ่อคลาสอันเนี้ยรู้สึกว่า เวลาเรากินแล้วมันมีความกรุบกว่าเดิมอีกใช่อร่อยมากเลยทั้งสี่รสเลย
ส่วนตัวจริงๆอร่อยทุกรสชาติฮะแล้วก็ส่วนตัวชอบรสกล้วย มันมีความแบบเอกลักษณ์มานานมากๆฮะสังเกตว่าทุกกองถ่ายจะมี Pocky อยู่ อร่อย
เมื่อกี้บอกเมื่อกี้บอกว่าชอบกรอบ
การเคยพูดตอนว่า
ถ้ากรุบกรอบล่ะครับอุ้ยถ้ากรุบกรอบเฮียมีท่ากรุบกรอบไหม
ถ้ากรุบกรอบ
แบบกัดปุ๊บแล้วก็
ค่ะเดี๋ยวถามก่อนค่ะปีนี้จะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกมาฝากเราไหมคะ
ผมว่ากิจกรรมเรามีอยู่ตลอดนะครับคือเราพยายามจะสื่อสารต่อผู้บริโภคตลอดเวลานะครับเรื่องสื่อโฆษณาผมคิดว่าทุกคนได้เห็นอยู่แล้วทั้งในสื่อที่เป็นออฟไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือว่าช่องทางอื่นนะครับแล้วก็สื่อออนไลน์ด้วยแต่ผมว่าสิ่งที่เราอยากจะสื่อไปมากกว่านั้นคือเราอยากจะเข้าถึงผู้บริโภคให้มากขึ้นครับปีนี้เราจะมีการจัดโรดโชว์เป็นการนำเอา Pocky ไปถึงผู้บริโภคถึงที่เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีรถตระเวนไปทั่วเมืองไทยครับแล้วก็ลองเอา Pocky ไปให้ผู้บริโภคได้ลองมีโอกาสทานก่อนที่จะจับจ่ายจัดซื้อนะครับนอกจากนั้นก็เราก็จะมี Pocky Café นะครับที่หลายๆท่านได้เห็นในงานนี้แล้วนะครับที่เราพยายามจะสื่อสารออกไปว่า Pocky จริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องทานเป็น snack อย่างเดียวแต่ถ้าเราเอามาคู่กับเครื่องดื่ม นะครับยกตัวอย่างเช่นเครื่องดื่มเนี่ยมันก็สามารถรังสรรค์เมนูใหม่ที่สามารถกินกับ Pocky ได้ครับและปีนี้เราก็ตั้งใจว่านอกจากเครื่องดื่มจะมีเมนูอื่นๆตามออกมาอีกเพราะฉะนั้นให้ติดตามเราทางช่องทาง Facebook ของเรานะครับเราก็จะมีสูตรที่เราจะเอาเข้าไปอยู่ใน Facebook แล้วก็ให้ผู้บริโภคได้ดาวน์โหลดไปในนั้นด้วย
งั้นต้องแอบถามพี่อ้ำต่อเลยค่ะว่าแบบกิจกรรมพิเศษเนี้ยมันก็มีแบบน้องทั้งสองคนไปร่วมด้วยยังไงบ้าง
แน่นอนที่สุดค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ อย่างที่เมื่อกี้ทางพี่ปุ๋ยบอกนะคะว่าตัว Pocky Café จริงๆแล้วเมื่อกี้บนเวทีลืมบอกไปนิดนึงว่าเราจะมีการทำโรดโชว์ตัว Pocky Café แล้วก็ขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติในที่นี้เลยนะคะ เจอกันอีกทีได้วันที่ สิบแปด มีนานะคะ ที่พาร์คสีลมเราถือโอกาสในการที่เปิดตัว Pocky Café โรดโชว์อย่างเป็นทางการ และที่สำคัญขอเรียนเชิญไปที่ออฟฟิศใหม่ของกูลิโกะด้วยเช่นกันที่พาร์คสีลมนี้นะคะ หลังจากที่เรามีตัว Pocky Café ไปแล้วเนี่ยค่ะ แน่นอนว่า Pocky Day เราไม่พลาดแน่นอน อย่างที่บอกไปค่ะว่าเราพยายามที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ค่ะ ให้ผู้บริโภครับรู้ในสิ่งที่เราเป็น Pocky Day ในวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คอยติดตามแน่นอนค่ะ มีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอน
คุณปุ๋ยคะเห็นแฟนๆของน้องซีนุนิวมาเยอะมากวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้รู้สึกปลื้มใจครับแล้วก็ดีใจนะครับที่แฟนๆให้การสนับสนุนทั้ง Pocky แล้วก็น้องซีน้องนุนิวเองนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฝากฝากทั้ง Pocky แล้วก็ผลงานของน้องๆด้วยนะครับ
ฝากน้องตั้มฝากรสชาติของคลัชตัวนี้หน่อยค่ะ
โอ้โห ต้องบอกก่อนว่ากว่าจะ launch ตัวนี้ได้ออกมาค่ะ เป็นการวิจัยเยอะมาก ทำงานร่วมกับทาง regional ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ที่สิงคโปร์เยอะมากเช่นกันว่าจะทำยังไงให้สินค้าของเราอะค่ะ ออกมาและตอบโจทย์ผู้บริโภคชาวไทยได้มากที่สุด ดังนั้นเนี่ยเราก็อยากจะฝากตัว Pocky Crush ทั้งไม่ว่าจะเป็น Crush Fruit แล้วก็ Crush Nut ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของผู้บริโภคชาวไทย แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเองที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
น้องซีนุนิวทิ้งท้ายค่ะฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเป็นเฟรนฝากกิจกรรมดี
ครับก็ยินดีมากๆเลยครับ แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทางกูลิโกะและทาง Pocky อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นเอ่อครอบครัวเดียวกับทาง Pocky และทางกูลิโกะครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆเช่นกันฮะก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นขนมที่แบบว่าอยู่กับเรามาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดซะด้วยซ้ำ <laughs> ครับผมก็รู้สึกยินดีมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผมที่แบบว่าเชิญเราสองคนมาเป็น
ขอบคุณมากครับ
friend ที่ฝาก Pocky ให้ทุกคนด้วยกินกันเยอะๆอร่อยครับ
ๆขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอ insert นิดนึงนะคะ insert ภาพนิดนึงค่ะมองกล้องได้เลยค่ะ
อ่ะ insert รวมสี่คนนะคะ